โอเมกามอนสวอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดระดับ SS นะครับผม ตัวนี้เป็นวัคซีนธาตุมืดชนะสายฟ้า แพ้แสงชนะไวรัสแพ้ Data ชนะ NO แพ้ UN สามารถใส่ chipset ได้ 1 ช่องก็คือ VB ตัวนี้เลยนะครับ และยังสามารถใช้โหมดขับขี่ได้ด้วยนะ แล้วในที่นี้เขาก็จะมี skill ให้เราใช้ถึง 2 skill นะครับ คือ 1 การูลูแคนนอนนะครับ เป็นการยิงลำแสงสีแดงออกจาก ปลายกระบอกปืนนะครับ เห็นปะ ซึ่งเป็นลำแสงแห่งความมืดนะครับ แล้วก็มีเกรซอสก็คือฟาดด้วยดาบที่อาบพลังงานสีแดงและความมืดใส่ศัตรูเช่นกันนะครับ